ความรักในแบบไหนที่แบบพี่ขวัญจะไม่ให้เกิดขึ้นเลยกับชีวิตตัวเอง
รักสามีคนอื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่กับคนที่เรารักเขาแต่เขาไม่รักเราทำได้ยังไงเขาก็ไม่รักเราปะคนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องคิดมากดูตาแล้วรู้ใจ
รักกัน
ว่า สามีฉัน อัปเดตเหมือนกันนะข้อมูลสองประโยคแรกก็ผิดเลยละครเรื่องนี้คือโหดที่สุดอะได้เข้าไปคุกด้วยอะ เอาละนะคะวันนี้นะคะอุษาโรเวอร์เราจะพาทุกคนมาเช็คประวัติตัวดิฉันเองค่ะว่าในตัว Wikipedia เนี่ยเขาจะรู้จริงรู้ลึกหรือเปล่าแล้วใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็คือพี่ขวัญจะได้แก้เองเลยเลิกขวัญ อุษา สามณี Wikipedia
ต้องถามก่อนว่าปกติพี่ขวัญค้นประวัติตัวเองใน Google ไหมคะ
ฮะ
เคยแบบไปดูป่ะว่าแบบว่า
คนปกติใครเขาค้นประวัติตัวเองกันน้อง
เอ้ามันมีนะมันมีว่าแบบเอ้ยประวัติฉันถูกหรือเปล่า
จริงเหรอไม่เหรอ
ไม่เคยใช่ไหมคะ
ไม่เคยอันนี้ครั้งแรก
เดี๋ยววันนี้เรามาลองครั้งแรก
เฮ้ยเขามีรูปใส่ของเราด้วยอ่ะ
ตอนปีไหนคะอันนี้ลูกใส่
อันนี้
อันเดี๋ยวนะลองเข้าไปก่อน
เริ่มแรกเลยค่ะ
ขวัญ อุษามณีวิทยานนท์ชื่อเล่นลูกขวัญแต่มักเรียกว่าขวัญมีชื่อจริงว่าอุษามณีพูลเกิดเอ้ยถูกเดิมบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่ค่ะอยู่กองปราบค่ะอยู่โชคชัย4สองประโยคแรกก็ผิดเลยแต่ว่าของคุณพ่อจะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีอันนี้ถูกบิดามีอาชีพรับราชการถูกต้องเป็นลูกครึ่ง กับ
จริงไหมคะลูกครึ่ง
ครึ่ง
ไทยอังกฤษ
ใช่กับมารดานางปราณีวิทยานนท์มีเชื้อสายไทยมอญแขกขาวถูกต้องนะคะส่วนเธอมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อเขมรัศนีภูลเกิดตอนนี้ไม่ใช่เขมรัศนีแล้วนะคะตอนนี้ชื่อว่าไฮแครี
โอเค
ห่างกัน6 ปีในวัยเด็กพ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกไปเล่นกับเพื่อนบ้าน
ต้องดูขนาดนี้เลยเหรอ
เขียนละเอียดอะปัจจุบันชื่อของคือนางเอกเมืองไทยได้รับฉายาเป็นนางเอกบาร์บี้หรือนางเอกหน้าตุ๊กตา
ชอบคำนี้ไหมคะที่เขาเขียน
ชอบมากรู้สึกว่าสวย
อืมอ่ะต่อมาเรื่องการศึกษา
การศึกษาเราเป็นคนมีการศึกษา
ใช่เราไปดูกันดีกว่า
อนุบาลโรงเรียนถนอมพิษถูกต้อง1 ถึง 4ถนอมพิษประถม5 6โรงเรียนแม่พระฟาติมาถูก มัธยม1 3ถูก มัธยม4ถูก
เฮ้ยละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
รู้เลยค่ะหนูเพิ่งใส่เมื่อกี้เลย
รู้ลึกใช่ไหม
หนูใส่เหรอ
รอเล่น รอเล่น
เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบว่าคาบเกี่ยวอะที่แบบว่าเรียนโรงเรียนแล้วแบบได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้เก่งนะ
จบการศึกษาปริญญาตรี ใช่ นิเทศมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ปริญญาโท บริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
แล้ว อัปเดตเหมือนกันนะข้อมูล
ศึกษาระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถูกนะคะอันนี้ว่าไม่ได้ปรบมือนะคะถูกต้อง แต่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าขวัญจะได้จบด็อกเตอร์ตอนปีไหนนะ
อนาคตก็ต้องเรียกว่าด็อกเตอร์
ดรอุษามณี
ใช่ด็อกเตอร์บาร์บี้อุษามณี
โอเค
ยาวไปเลย
ต่อเลยค่ะพี่ขวัญการเข้าวงการบันเทิงของขวัญอุษามณี
เฮ้ยก็จริงนะพี่เข้าวงการบันเทิงของตัวเองมาตั้งแต่อายุ3 ขวบเริ่มจากการเดินแบบเล่นละครเรื่องแรกพ่อจ๋าแม่ขาลูกรักอันนี้เป๊ะเวอร์มากแล้วก็ในปี 47 อุษามณีได้ทำอุษามณีเลยนะคะอุษามณีได้ทำการเป็นได้ทำสัญญาเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดสี
หืม
เรื่องแรกก็คือสาวน้อยตะเกียงแก้วภาค2ตอนแม่มดน้อยตัวป่วนดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไปเลยใช่แล้วก็มีความสำเร็จเป็นอย่างมากเรตติ้ง
สอง
22 ปรบมือ
โอ้โหเยอะ มากๆเยอะมาก
มากจริงๆต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่แบบว่าทั้งแฟนคลับแฟนละครของขวัญนะคะที่แบบคอยติดตามคอยให้กำลังใจอยู่แล้วก็ตอนนั้นขวัญเหนื่อยมากเพราะว่าถ่ายอีกเรื่องนึงควบคู่ไปด้วยในเรื่องของอกธรณีอย่างเงี้ยแบบมีเพื่อนเป็นตุ๊กแกละครเรื่องนั้นเป็นละครเรื่องเดียวที่ทำให้พี่รู้จักว่าตุ๊กแกเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยเห็นตุ๊กแกนึกออกปะพี่ก็นึกว่าอ๋อมันคือจิ้งจกป่า
ๆค่ะ จกป่า
มันเหมือนกันน่ะต่อมาอุษามณีได้แสดงละครในเรื่องขิงก็ลาข่าก็แรงทำให้เกิดวลีติดปากแม่ไม่ปลื้มจบ
จบ
เลิศอันนี้ถูกเป็นละครที่เรตติ้งสูงสุดในปี 49 เรตติ้งสูงสุดจนถึง 24 ก็คือแบบ
เยอะมากอะ
เอาจริงๆนะอย่างทุกวันเนี้ยพี่เล่นละครอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าอยู่ได้ทุกวันเนี้ยเพราะว่าสิ่งเก่าๆที่ช่องเจ็ดสร้างพี่มาหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านที่สร้างพี่มาทำให้แบบเราเป็นขวัญอุษามณีทุกวันนี้อ่ะมันคือเป็นภาพจำภาพที่แบบทุกคนรู้จักว่าพี่คือใครจากเนี่ยผลงานเหล่านี้แล้วก็อุตส่าห์มันคือหลายอย่างอ่ะรายละเอียดเยอะอ่ะพี่ก็ไม่รู้นะว่าถูกปะเนี่ยเพราะว่าลงเยอะมากอ่ะลงจนชีวิตตัวเองงง
ละเอียดละเอียดมาก
ใช่ลงจนตัวอุษามณีจริงงงเองต่อมา 54
ปี 54
กลับมาพลิกบทบาทอีกครั้งในบทเรื่องอินทราในร่างมนชยา สลับกับพี่เบนจากละครเรื่องเพลิงพรม
ละครเรตติ้งสูงสุดอีกแล้วค่ะ
ปรบมือ
แล้วก็ได้รางวัลจากเรื่องนี้ด้วย
ให้สมบัตินางเอกฟอร์มยักษ์ทุ่มทุนสร้างกว่า100 ล้านบาทนั่นก็คือเรื่อง
ฟ้าจรดทราย
หนาวมากไหมมิเชล
มิเชลเดลาโลเนียลดีมากเลยอ่ะคือรักเขามากแต่ว่าตอนที่พี่ก่อนที่จะไปเล่นอ่ะพี่ซื้อบทประพันธ์มาก่อนนะเป็นแบบว่าเป็นหนังสือมาอ่านก่อนแล้วเรารู้สึกว่าไม่เหมือนเราเลยวะ แต่ก็แบบว่าผู้ใหญ่เขาให้เราเล่นใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่าแบบรักเขาอ่ะก็อยากทำให้เขาดีๆแต่ในมุมของเราอย่างเงี้ยแต่คนที่พี่คิดว่าเป็นมิเชลเดลาโลนีคือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ตรงกับพี่ขวัญขนาดนั้นแบบ character ใน
ใช่
character ไกล
ของ
คือเขาแค่เป็นคนที่แบบว่าคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนสวยมากในสายตาเราอ่ะแต่เราเขาเป็นผู้หญิงสวยเฉยไง
ตัว
นี่ สวยในละครก็สวยเรื่องนี้พี่ลองดู
นี่แต่ว่าเรื่องนั้นนี่คือแบบอยู่ป่าอยู่เขา อะไรอย่างเงี้ยเลยเอ๊ะ
สวย
ไม่ใช่อันนั้นดั่งดวงหฤทัยเอาผิดเรื่อง โอ๊ยแล้วเดี๋ยวผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่องแล้วก็ทีนี้มาในปี58พลิกบทบาทก็คือในเรื่องของชิดชบาเป็นนักแสดงนำหญิงได้รับรางวัลด้วยนะนักแสดงนำหญิงเจ้าบทบาทละครเรื่องนี้คือโหดที่สุดอะได้
ผิดเรื่อง
เรื่องนี้
เข้าไปคุกด้วยอะ ได้เข้าไปคุกจริงๆแล้วตอนร้องไห้ตอนในคุกก็คือแบบคืออยากให้กำลังใจคนที่อยู่ในคุกทุกคนมากเลยนะเพราะว่าไม่มีใครอยากทำผิดถูกป่ะไม่มีใครอยากทำพลาดอยู่แล้วว่าเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรมันถึงเกิดเรื่องขึ้นตรงนั้นก็อยากจะให้กำลังใจครอบครัวของพี่ๆทุกคนเนอะที่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ที่นู่นมันคือเขาต้องการกำลังใจมากจริงๆอะเพราะว่าจากที่พี่ก้าวเข้าไปแล้วพี่ยังหดหู่เลยขนาดอยู่แค่9
อยากเข้าไป
โมงถึง4 ทุ่มอะ รักแหละ61ก็คือไม่ตัดสินใจในการเป็นนักแสดงช่อง7แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ประกอบกิจการส่วนตัวละครสุดท้ายกับช่อง7ก็คือไฟหิมะก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่ช่อง7แบบว่าให้โอกาสขวัญแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือเรากลับไปที่ช่อง7ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าที่ช่อง7เขาจะมีโปรเจกต์อะไรให้เราทำแต่ว่าอย่างที่พี่ออกมาเนี่ยคือเราออกมาเรียนรู้ในเรื่องของใช้ชีวิตด้วยถ้าไม่อย่างนั้นพี่ก็คือจะเป็น7วันอยู่กับเรื่องละครอย่างเดียวเราไม่ได้ใช้ชีวิตเลยไม่ได้หันมาดูแลตัวเองไม่ได้มาอยู่กับตัวเราเองอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็แบบว่าเหมือนเริ่มสร้างแล้วพี่ก็กำลังจะขายแฟรนไชส์ด้วยอย่างร้านทำเล็บของเราอย่างเงี้ยเราเปิดร้านทำเล็บไปแล้วเราจะต่อยอดให้กับแฟนคลับแฟนละครคนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาอยากมีร้านทำเล็บใช่ไหมเขาก็สามารถซื้อแฟรนไชส์ของขวัญไปได้ด้วยสิ่งที่เขาจะได้ก็คือพี่จะไปหน้าร้านเขาตลอดทุก3เดือนในเดือนละครั้งแล้วก็จะมีเรื่อง all print all media ที่เราจะให้เขาในเรื่องของการโปรโมทแล้วก็ทีมหลังบ้านของขวัญเนี่ยก็จะช่วยเขาในเรื่องของโฆษณาเรื่อง ad มันก็เป็นอะไรที่เราจะทำในเรื่องของชีวิตด้วยแล้วก็ทำในเรื่องของงานในวงการบันเทิงด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจซื้อแฟรนไชส์ของร้านทำเล็บติดต่อมาได้เลยนะคะ Welcome ค่ะ
พี่ขวัญลองดูเว็บอื่นนอกจาก Wikipedia
ว่ามันขึ้นอะไรหรอ
ใช่
5 minutes later.
นี่ไง
ว่า
อุษามณีลั่นไม่อยากมีแฟนแต่อยากแต่งงานเลย
งั้นเรามาเข้าเรื่องความรักกันเลยดีกว่า เข้าเรื่องความรักสำหรับพี่ขวัญเลย
ได้
ว่านิยามความรักอะในตอนนั้นกับตอนเนี้ยมันแตกต่างกันไหม
ไม่นะคือนิยามความรักของพี่พี่ก็ไม่ได้แตกต่างคือความรักเราควรที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วต้องมีความสุขอะคือคำว่ามันมีความสุขอะมันยากนะเพราะว่ามันคือความถูกต้องถูกปะมันคือความให้เกียรติมันคือความไว้ใจมันคือรายละเอียดอะไรมันอยู่ในนั้นมากอะเยอะมากอะจากคำว่าความสุขอะ
อะไร แล้วแบบต่อมาก็คือความรักในแบบไหนที่แบบพี่ขวัญจะไม่ให้เกิดขึ้นเลยกับชีวิตตัวเอง
รักสามีคนอื่น
รักสามีคนอื่น
ใช่เอออันนี้พี่มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นในชีวิตพี่แน่นอน
อือฮึ
ยิ่งอายุเยอะหรือว่าคนที่เป็นสามี ของคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าคุณแม่พี่อะก็มาคุยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเรารักพ่อเรายังไงอะเขาก็มีครอบครัวที่รักเหมือนกันลูกก็รักพ่อเขาเหมือนกันเขาก็ไม่มีใครอยากให้แบบพ่อเราไปมีแม่ใหม่คนอื่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือในเรื่องปัญหาของเขายังไงพี่ไม่รู้ แต่พี่จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในแวดวงแบบนั้นแน่นอน ถ้าเอาเข้าไปอยู่แล้วพี่ก็จะถอยออกมาให้เร็วที่สุด เพราะว่ามัน
อืม
ผิดทั้งศีลธรรมด้วย แล้วก็การกระทำที่ผิดด้วย
อันนี้ก็เป็นข้อคิดให้กับหลายคนได้เหมือนกันนะเพราะว่าสมัยนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเออ
คือมองในมุมมองไหนก็ผิดอะ
อืม
แต่มุมมองเดียวที่ถูกก็คือเขารักฉันเขาอยากอยู่กับฉันถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของคนกลางหรือเรามองว่าคนอื่นเขามองกลับมายังไงอะบางอย่างเราต้องมองมุมกลับบ้างอย่ามองเข้าข้างตัวเองอยู่อย่างเดียวไม่อย่างนั้นมันก็เราจะทำอะไรเราก็หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองตลอด
อืม
ถึงใจเขาใจเรา
อืมใช่
แล้วแบบพี่ขวัญมีบทเรียนความรักไหนที่รู้สึกว่าแบบให้ข้อคิดกับเราไหมว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างในตรงนั้น
ทุกคนเลยให้ข้อคิดกับพี่หมดแล้วพี่ก็บอกเลยว่าแฟนเก่าพี่พี่รักทุกคน อ่ะถูกป่ะ
ถูกค่ะ
เราต้องรักแฟนเก่าทุกคนเพราะถ้าเราไม่รักเราจะอยู่กับเขาหรอ
ถูกค่ะ
เพียงแต่ว่าสุดท้ายอะมันไปด้วยกันไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้ก็แค่ต้องยอมรับอะไปด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องทนก็ไม่ต้องฝืน
อืม
Move on
ใช่แล้วก็ดีกว่าเราแต่งงานเรามีครอบครัวเรามีลูกแล้วมาเลิกกันตอนนั้นอันนั้นมันคือแบบโอ้ธุรกรรมอะไรมันลำบากอันนี้คือแค่เธอกับฉันสองคนนะมันยังไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าเหมือนแบบทุกๆคนก็ให้ข้อคิดแล้วก็บทเรียนกับเราในที่ผ่านมา
ใช่แล้วก็รักทุกคน
อืมถ้าให้เลือกระหว่างแบบคนที่เรารัก แล้วก็คนที่รักเรา พี่ขวัญจะเลือกอะไร
คือมันตอบไม่ถูกหรอกคืออย่างถ้าเกิดว่าพี่อยู่กับคนที่เขารักเราอ่ะพี่ก็จะรักเขาเองนะ
อือหือ
เพราะว่าเราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขอ่ะมันก็จะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาพี่มีแฟนอ่ะพี่ไม่เคยมีแฟนคนที่พี่ไปชอบเขาก่อนพี่จะมีแฟนก็คือคนที่เขามาชอบเราก่อนมาจีบเราก่อนให้ความรู้สึกดีๆให้สิ่งที่มันแบบ อย่างเงี้ยบวกๆอ่ะเออแล้วเราถึงชอบเขา
คนที่เราอะพี่ขวัญก็เลยเลือกที่จะเลือกคนที่เขารักเราใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าอย่างแฟนพี่ทุกคนพี่ก็เลือกคนที่เขาจีบพี่พี่ไม่เคยแบบว่าไปจีบใครก่อนอะไรเงี้ย
น่ารักอ่ะ
อืม ไม่เซลด้วยมั้งเข
น่ารักิอ่ะ
น
ใช่พอเขารักเราเราก็รักเขา
รักเขา
ใช่เขารักเราเขาดีกับเราเขาถนอมเราเขาทำให้เรายิ้มทำให้เรามีความสุขตามใจเรามันก็
อืม
ความรู้สึกมันไปเองโดยธรรมชาติแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่กับคนที่เรารักเขาแต่เขาไม่รักเราทำให้ยังไงเขาก็ไม่รักเราปะ
โอ้ก็จริ อันนี้ก็จริง
รู้ป่ะแล้วมันก็เครียดด้วยพี่ว่าเครียดแล้วหน้าแตกเลยนะ
เหมาะสำหรับผู้หญิงค่ะ
เออบอกสำหรับผู้หญิงทุกคนทำตัวเองให้มีค่าอย่าหน้าแตกเราต้องเอาความหน้าแตกของเราอะเก็บเอาไว้เป็นหน้าแตกเรื่องอื่นกับเพื่อนแต่แตกกับผู้ไม่ได้
ทำตัวเองมีค่า
ถ้าต่อมาความรักที่วาดฝันไว้อนาคตและวลีเด็ดไม่ต้องมีแฟนละแต่งงานเลยนี่คือมาจากไหนคะ
ไม่ได้มาจากไหนแล้วคือก็ไม่อยากมีแฟนแล้วอะคือเพราะเราโตมากับคนในวงการกับคำนี้ว่ามีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังมีความรักไหมแฟนตอนนี้เป็นใครพี่ก็เลยไม่รู้ว่าจังก็ไม่อยากมีแฟนแล้วเพราะว่ามีทุกครั้งพูดทุกครั้งเลิกหมด
โอ
นึกออกปะ
้
คือบอกทุกครั้งพูดทุกครั้งหายหมดพี่ก็เลยบอกไม่ต้องมีแล้วแฟนอยากแต่งงานเลย
ก็คือแต่งเลยให้มันจบ
เออแต่งเลยให้มันจบแล้วผู้ชายจะมาจีบก็ไม่ต้องขอจีบขอแต่งงานเลยค่ะ
เพราะว่าแบบว่า
พร้อมเพราะชีวิตตอนนี้พี่พร้อมมาก
เพราะคนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลา
พร้อม
ใช่ไม่ต้องคนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องคิดมากดูตาแล้วรู้ใจ
ค่ะ รักไม่ต้องการเวลา
ว่า สามีฉัน <laughs> แล้วพี่จะได้ไหมอ่ะ ก็ถ้าใครอยากให้พี่ขวัญไปไหนทำอะไรหรือคู่กับใครคุยกับใคร recap กับใครนะคะเขียนใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าอยากให้ขวัญไป recap กับแพนเค้กก็เขียนข้างใต้มาได้เลยค่ะว่าพริกดีสุดาวพริกดีสุดาวพริกดีสุดาว แล้วเดี๋ยวเราแพนจะมาหรือไม่มาไม่เป็นไรเราไปหาแพนเอง
ได้อันนี้น่าสนใจ
โอเคค่ะเจอกันนะคะอุตสาห์เลเวอร์ค่ะ สิ่งที่ขวัญอยากจะ request ก็คือรูปภาพโปรไฟล์ของขวัญเองค่ะอันนี้มันนานมากไม่รู้ว่าตั้งแต่ปีไหนอะแต่ว่าใช้รูป IG ปัจจุบันก็ได้นะย้อนไป week 2 week ก็ได้ก็สวยเหมือนกันอันนี้คือนานแล้วผมแบบผมม้าเป๋ด้วยอะเอาแล้วอะตอนนี้คือผมม้าลงมานิดนึงเปลี่ยนเถอะค่ะ
อันนี้ request